สำหรับผู้เล่นหน้าใหม่และผู้เล่นสาย Warfare ที่อยากจะลองมาเล่นโหมด Operation ของ DeltaForce นะครับผมก็ในโหมดนี้เนี่ยเรื่องที่สำคัญเป็นอันดับต้นๆเลยนะครับก็จะเป็นเรื่องเสียงเลยนะครับผมเพราะว่าการได้ยินเสียงของศัตรูเนี่ยมันจะทำให้เรารู้ตำแหน่งของศัตรูคร่าวๆนะครับผมจะทำให้เราเนี่ยเล่นง่ายขึ้นนะครับผมสำหรับใน Warfare เนี่ยเรื่องเสียงอาจจะไม่ได้สำคัญขนาดนั้นครับเพราะว่าจะเกิดการนัวการ fight กันตลอดเวลานะครับผมแต่ใน Operation นี่ผมบอกเลยว่าเรื่องเสียงนี่สำคัญมากๆนะครับผมสำหรับผู้เล่น Warfare ที่จะมาเล่น Operation นะครับผมขอแนะนำตัวนี้เลยครับผม Nox นะครับผมใน Warfare อาจจะไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับผมแต่ว่าใน Operation นะครับก็เป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะครับผมก็ดูจากคลิปนี้ได้เลยนะครับผมที่ผมเนี่ยได้ยิงฟรีบ่อยมากๆเลยนะครับผมเพราะว่า ulti เนี่ยมันจะทำให้เสียงเท้าเราหายไปนะเสียงเท้าเราเนี่ยแทบจะกลายเป็นศูนย์เลยนะครับผมอาจจะได้ยินในระยะแบบ 2-3 เมตร 4-5 เมตรนะครับผมว่าสำหรับใครที่แบบไม่ได้ตั้งใจเม้มฟังเสียงจริงเนี่ยแทบจะไม่ได้ยินเลยนะครับผมแล้วก็คนที่เล่นไม่เก่งนะครับผมยิงไม่แม่น aim ไม่ได้โหดขนาดนั้นนะครับผมในตัวนี้ก็โคตรจะตอบโจทย์เลยนะครับผมเพราะว่าเวลาเราเปิด ulti เนี่ยเราจะได้ยิงฟรีบ่อยมากๆเลยนะครับผมต่อให้เราไม่แม่นวัดกับศัตรูแล้วเราไม่ชนะเนี่ยเราก็อ้อมไปยิงฟรีได้นะครับผมได้ยิงฟรีบ่อยมากนะเวลาเล่นเป็น Nox เนี่ยเวลาผม peek แต่ละทีเนี่ยศัตรูเนี่ยบางทียังไม่ได้ถือปืนด้วยซ้ำนะอาจจะปั๊มยาทำอะไรอยู่เลยนะครับผมเพราะว่าเสียงเท้าเรามันเบามากๆนะ แล้วเจ้า Nox เนี่ย ulti ของมันนะครับจะทำการลบรอยเท้าของเรานะครับผมแล้วก็สามารถวิ่งได้เลยครับศัตรูเนี่ยจะไม่ได้ยินเสียงเท้าเรานะครับแต่ว่าจะเห็นเป็นขอบแจ้งเตือนแทนนะครับว่า Nox อยู่ใกล้ๆนะครับผมก็สำหรับ skill หนึ่งนะครับผม skill หนึ่งของ Nox เนี่ยจะเป็นการปาดาวกระจายไปนะครับผมก็เราใช้ปิด damage หรือว่าใช้ตอดเลือดศัตรูที่อยู่ในมุมแคบที่เราไม่สามารถ peek ยิงได้เลยนะครับผมสำหรับเจ้า skill หนึ่งนะครับผมส่วน skill 2เนี่ยจะเป็นการปาแฟลชนะครับผมก็ทำให้ศัตรูเนี่ยตาบอดเลยนะครับผมก็เป็น skill ที่เอาตัวรอดได้บ่อยครั้งเลยนะครับผมก็ทำให้เราเนี่ยยิงฟรีศัตรูได้เลยนะเราไปบวกกับ ulti ที่หายตัวได้แล้วเนี่ยผมบอกเลยว่าโอ้โห โคตรโหดโคตรอันตรายนะครับผมก็เป็นตัวที่โคตรเท่ด้วยประเด็นเจ้าหนุ่มรัสเซียคนนี้นะครับผมก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับสำหรับผู้เล่นหน้าใหม่ก็ถ้าอยากจะมาเล่นแล้วไม่รู้ว่าจะเริ่มเล่นตัวไหนนะครับผมขอให้เริ่มเล่นจากตัวนี้เลยครับผมเพราะว่าตัวมันเนี่ยโคตรหล่อโคตรโหดโคตรอันตรายเลยนะครับผมก็ลาไปกับภาพกีฬามันๆของ Nox นะครับผมก็แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมอยากให้ผมแนะนำตัวอะไรอีกก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
Read them. Throwing whirlwind disc. Let's spread a little panic.
Better check the surroundings first.